ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เราจะมาทำการแนะนำ ไทม์มิ่งของ monster ในเกม Pokemon Unite นะครับว่าแต่ละตัวนั้นสำคัญอย่างไรและควรเอาเวลาไหนนะครับ เพราะถ้าเราไปฆ่า monster พวกนี้ผิดเวลานะครับ ก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามแย่งไปได้ และจะทำให้เราเสีย EXP และพอเราเสีย EXP ปุ๊บเราก็จะ damage ตามเขาทำให้เราสู้เขาไม่ได้นะครับ เพราะเกมนี้ EXP ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ เพราะมันออกของไม่ได้ ส่วนใหญ่ของไอเทมถือ H item เนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ มันไม่ได้มีผลขนาดนั้นผลที่เยอะที่สุดนั่นคือการ EXP นะครับ เพราะแต่ละเวลนะครับ มันบวก stat ที่ค่อนข้างสูงให้แก่ตัวละครแต่ละตัวนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มดูกันที่ตอนเริ่มต้นนะครับ นั่นคือการที่จะเอา APAM นะครับ แต่ละเลนทั้งบนและล่างนะครับ จะมี APAM เกิดกันคนละ 4 ตัวนะครับ APAM นะครับ 4 ตัวนี้จะเกิดทันทีหลังจากที่เราเริ่มเกมมานะครับ stat ของ APAM เริ่มต้นนะครับ จะมีเลือดอยู่ที่ฟัน 3 ได้บอล 2 ลูก แล้วก็ได้ EXP 250 นะครับ แล้วเมื่อเราตี 2 ตัวสุดท้ายเสร็จเนี่ย มันก็จะไปเจอกับโปเกมอนตัวข้างบนพอดีนะครับ ที่จะเกิดมาในตรงกลาง นั่นก็คือโปเกมอนทาบุเนะนะครับ ที่จะเกิดมาตอน9นาที45 stat ของทาบุเนะนะครับ จะมีเลือดอยู่ที่ 2,360 และได้บอล 5 ลูก ได้ EXP 250 นะครับ สำหรับตัวทาบุเนะตรงกลางนะครับ แนะนำเมื่อตีลิงเสร็จ 2 ตัวนั้นนะครับ ที่ตีคู่กัน ให้เรารีบมาตีตัวนี้ทันทีก่อนที่จะไปตีทาบุเนะตัว 2 ตัวล่างนะครับ เพราะว่าถ้าเราแย่งตัวนี้มาได้ EXP เราจะนำฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะไอ้2ตัวล่างที่เป็นทาบุเนะนะครับ เราจะไปตีเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมีใครมาแย่งหรอกครับ ต่อไปเราก็จะมาดูที่เลนบนมั่งนะครับ นั่นก็คือตัวเฮกานินะครับ หรือว่ากุ้งที่คนเรียกกันนะครับ เรียกง่ายๆคือกุ้งนั่นแหละ มันจะเกิดตอนที่ประมาณ9นาที40นะครับ และจะเกิดพร้อมกับ APAM ที่ 4 ตัวที่อยู่รอบข้างนะครับ มันจะเกิดมาพร้อมกันพอดีนะฮะ stat ของเฮกานินะครับ นั่นคือ base เลือดจะอยู่ที่ 1,380 นะครับ แล้วก็ได้ point ประมาณได้บอล 3 ลูก ได้ EXP 60 นะครับ เหมือนเดิมครับ เราตีเฮกานิก็เหมือนตีกับตัวทาบุเนะข้างล่างนะครับ ให้รีบมาแย่งตรงกลางก่อน ก่อนที่จะไป APAM 4 ตัวนั้นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ EXP นำฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเลือด monster ข้างบนนะครับ หรือว่าโปเกมอนข้างบนเนี่ย มันจะมี base HP ที่ค่อนข้างน้อยกว่าเลนล่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้โปเกมอนที่ damage ไม่รุนแรงมากในตอนต้นเกมนะครับ ให้มาเลนบนเพื่อที่จะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ เพราะว่าเลนบน monster โปเกมอนมันอ่อนแอกว่าข้างล่างนะ ข้างล่างอย่าง ทาบุนิเลือด 2,300 เนี่ย มันก็ค่อนข้างเก็บยากนะครับ ต้องให้โปเกมอนที่ค่อนข้างมี skill รุนแรงในตอนต้นเกมนะ ไปเก็บไปเล่นที่เลนล่าง เพราะถ้าเราเอาตัวที่ damage น้อยในตอนต้นเกมไปเลนล่างเนี่ย มันจะทำให้แย่งโปเกมอนฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับทำให้เรา EP ตามเนาะ และหลังจากที่เราเก็บโปเกมอนในตรงกลางเสร็จนะครับ เราก็มาเก็บเฮกานิที่อยู่หลังป้อมของเรานะครับ 4 ตัวที่ผมวงไว้ให้ดูนะครับ แต่เราจะมีเวลาเพียง 5 วินาทีนะครับ ในการที่จะเก็บเฮกานิ 4 ตัวนั้น ที่อยู่หลังป้อมนะครับ เพราะว่า ตัวผึ้งกำลังจะเกิดแล้วป่าเขาอาจจะมารีบเก็บผึ้งไปแล้วมันจะได้ EP ที่เยอะกว่า เฮกานิตัวนั้นนะครับ บางคนเขาก็เก็บเฮกานิไว้ที่หลังมารอโซนแถวผึ้งไว้นะครับ ต่อไปจะเป็น ไทม์มิ่งของมัตสึฮันนี่แล้วก็บีควีนนะครับ ที่จะเกิดมาในตอน8นาที50 ตัวเลือดของมัตสึฮันนี่นะครับจะอยู่ที่ 1110 นะครับ แล้วก็บีควีนจะ 1798 นะ ตัวมัตสึฮันนี่จะได้บอล2ลูก ส่วนบีควีนจะได้4ลูกนะครับ EP มัตสึฮันนี่ก็ได้ 80 แล้วก็บีควีนได้ 190 ซึ่งเยอะกว่า ตัวมัตสึฮันนี่เท่าตัวนะครับ ตอน ไทม์มิ่งของผึ้งเนี่ย ถ้าทุกคนยังไม่เห็นป่าเขาโผล่ข้างบนนะครับ ถ้าใครที่อยู่เลนล่างนะ ยังไม่เห็นป่าโผล่ข้างบนเนี่ย ก็พยายามระวังนิดนึงนะครับ เขาอาจจะรอดัก gank เพื่อจะมาแชร์ EP กับฝั่งเขานะครับ การที่เราเข้าไปโถมทุก skill เราอาจจะโดนป่าเขาสวนกลับมาได้นะครับ แล้วเราก็จะตายแล้วก็ โดนดังป้อมไปนะครับ แต่ถ้าป่าเรามาก็รีบเก็บผึ้งให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเขาไม่อยู่เราก็ต้องรีบเก็บให้เร็วที่สุด เพราะเราจะได้ EP ที่เยอะมากนะครับ และจะนำฝั่งตรงข้ามไปเยอะเลย บางทีบางตัวอาจจะเวล 7 เวล 8 ได้เลย และหลังจากที่เราเก็บโปเกมอนตรงกลางถ้าได้หมดแล้วนะครับ เราก็พยายามอย่าให้เข้ามาดังป้อมหรือว่าอย่าบวกเยอะนะครับ เพราะว่าตอน ไทม์มิ่งต่อไปเนี่ยคือการที่เราจะต้อง รักษาชีวิตไว้ ไม่ให้เขามาฆ่าเราง่ายๆนะครับ ป่าเขามา gank เราง่ายๆรักษาชีวิตไว้เพื่อจะมาคอยเก็บตัวมัตสึฮันนี่บีควีนหรือว่าทาบุเนะนะครับ เพื่อจะได้ให้เรา EP นำฝั่งตรงข้ามนะ ยิ่งถ้าเราแบบ ตอน ไทม์มิ่ง บีควีนตอนแรกอะ ถ้าเราชนะแล้วเราไปบวกแล้วเราแพ้นะครับ จะทำให้ EP เขาตามเราทันแล้วเราก็จะ แพ้ fight ในตอนที่ใกล้ ไทม์มิ่งของตัวคาจิริกาเมะนะครับ หรือว่าเต่าที่เรารู้จักกันนั่นเอง แล้วก็มาถึงตอน ไทม์มิ่ง 7 นาทีนะครับ ตัวคาจิริกาเมะหรือว่าตัวเต่าเนี่ยจะเกิดพร้อมกับโรตอมทางด้านบนนะครับ แต่ผมแนะนำไม่ว่าจะเป็นป่าหรือว่าแท้งที่อยู่ทางด้านบน attacker ที่อยู่ด้านบนเนี่ย ถ้าจะแลกตัวโรตอมกับตัว คาจิริกาเมะเนี่ย ผมว่า ลงมาเอาคาจิริกาเมะดีกว่า ถามว่าทำไมต้องลงมาเอาคาจิริกาเมะหรือเต่านะครับ เพราะว่าตัวคาจิริกาเมะเนี่ยมันจะทำให้เราได้ EP ทั้งกลุ่มนะครับ คือฝั่งเรา 5 ตัวได้ทุกคนนะครับ พยายามมาให้ครบ 5 นะครับ บางทีเรามา 4 แต่ฝั่งเขามา 5 เราก็อาจจะแพ้ได้ เพราะมันจะหายไป 2-3 skill นะครับ และดีไม่ดีหลังที่เราจาก และดีไม่ดีหลังจากที่เราเอาเต่าหรือว่าคาจิริกาเมะได้นะครับ เราจะได้ป้อมล่างเขาได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้บางตัวน่ะมีอยู่ใน move และเราจะฆ่าฝั่งตรงข้ามได้หมด ยิ่งถ้าเขามาไม่ครบแล้วมีตัวแยกดันบนเนี่ย ยิ่งจะทำให้เราชนะได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าการเสียป้อมล่างเนี่ย มันจะทำให้การที่เขาจะมาเอาเต่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะทำได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายังมี ป้อม นอกป้อมที่3ของเราเนี่ยอยู่ใกล้เต่าทำให้เราเก็บเลือด EP หรือว่าได้โล่ที่ตอนที่อยู่ในป้อมได้นะครับ แต่ฝั่งเขาจะไม่มีการเก็บเลือดได้เลย เพราะว่าป้อมแรกเขาแตกไปแล้วไง และหลังจากที่เราเก็บเต่าหรือว่าคาจิริกาเมะข้างล่างได้แล้วนะครับ เราก็ ส่วนใหญ่เขาจะไหลขึ้นมาข้างบนเพื่อเอาโรตอมต่อนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายนะ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามยังไม่เอาไปหรือว่ายังฆ่าโรตอมไม่ตายนะครับ เพราะตอนนี้เราสามารถเอาโรตอมได้ง่าย เพราะเราบางตัวยังมีท่าอยู่ในมูฟหรือว่า เวลที่นำฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับ ซึ่งจะทำให้ฝั่งเราสามารถสู้ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ และจะได้ป้อมเลยนะครับ และหลังจากที่เราได้ทั้งเต่าและโรตอมนะครับ ตอนนี้เราก็อาจจะได้ป้อมล่าง แล้วก็ป้อมบนที่เป็นป้อมแรกของเขานะครับ ที่ถ้าเราได้พวกนี้เราพยายามตัดทรัพยากรที่เป็น ตัวกุ้งหรือว่าตัวกุ้งตรงกลางของ เขาได้นะครับ อะไรที่เรา พยายามเก็บได้ที่อยู่ในเลนฝั่งตรงข้ามก็พยายามเก็บนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้ไปบวกในป้อม2เขานะครับ เพราะมันค่อนข้างเสี่ยง เพราะเขา จะมีตัว จัมแพดโดดมาหาเราได้ตอนหลังจาก5นาทีนะครับ และอาจจะทำให้จากที่เราเวลนำหรือว่าสกอร์นำเนี่ย อาจจะโดนส่วนมาตายได้ ดีไม่ดีเราตายตอนที่ไทม์มิ่งตัวเต่าหรือว่าโรตอมจะเกิดเนี่ย เราตายตอนนั้นปุ๊บ เขามาเก็บเต่าไปง่ายๆเลย เพราะว่าฝั่งเราจะไม่เหลือใครไป โซนเต่าหรือว่าโซนโรตอมนะครับ พยายามตัดทรัพยากรที่พอเก็บได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผึ้งกุ้งหรือว่า ฝั่งตัวเองเนี่ยเก็บให้หมดก่อนก่อนที่จะไปไล่ฆ่าเขาในป้อม2นะครับ คือถ้าคุณไม่ได้มากับทีมอะ ยังไงมันก็สู้ยากนะ เพราะว่า skill ยังไงมันก็ไม่เป๊ะหรอกครับ และในระหว่างนี้ให้พยายาม ตอน ไทม์มิ่งเต่าเกิดนะครับ ให้ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนย้ำว่าทุกคนมาโซนนะครับ ไม่ต้องไปแยกเอาป้อม2ข้างบนนะครับ เพราะว่าเวลมันจะห่างกันแค่เวล2เวลนะครับ การที่เขามา5และเรามา4เนี่ย เขามาโซนตรงเต่าสัก3คนเนี่ย4กับ3ยังไงมันก็สู้กันแบบ ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว แล้วฝั่งเขาก็ไปตีเต่า2คนได้เต่าไปแบบง่ายๆคุณได้ MVP ได้ คะแนนเยอะ แต่เพื่อนเสียเปรียบก็จะทำให้ เสียเปรียบไป4ตัวเลยนะครับ รวมถึงตัวคุณที่แยกไปดันด้วย ยิ่งเป็นแท้งตัวทำจังหวะตัว support อะไรเงี้ย ยิ่งไม่ควรไปแยกดันนะครับ เพราะ skill การทำจังหวะของคุณอะ มันมีประโยชน์ต่อทีมมากๆนะ และพอเราเสีย object ตอน ไทม์มิ่งที่ 2 ตอนที่จะมาเอาเต่าครั้งที่ตัวที่ 2 นะครับ มันก็จะมีผลถึงตอนท้ายเกมนั่นคือตอนที่เราจะตี Thunder นะครับ แต่ถ้าทุกคนอยากจะแยกไปดันจริงๆ ก็พยายามดูไทม์มิ่งให้ดีนะครับ ตอนที่ Object เกิดเนี่ยไม่ต้องแยก คุณแยกไปตอนที่Object มันตายแล้ว หรือว่า เวลามันยังไม่นับถอยหลัง 30 วิเนี่ยยังไม่ต้องมาก็ได้นะครับ แยกไปดันก็ได้ แล้วก็ไทม์มิ่งต่อไปที่สำคัญมากๆนะครับนั่นคือ ไทม์มิ่ง 2 นาทีสุดท้ายนะครับ ตอนที่ Thunder เกิด เพราะว่า buff ของ Thunder เนี่ยเกมเนี่ยมันโหดมากๆนะครับ ถามว่ามันโหดยังไงเรามาดูที่stat กันก่อนนะครับ เลือดของ Thunder นะครับ มีอยู่ที่ 6,610 ได้ EXP 720 นะครับ แล้วก็ได้ลูกบอลทั้งหมด 30 ลูก และหลังจากที่เราฆ่า Thunder ได้นะครับ เราจะได้ buff ที่สามารถ shoot ลูกบอลได้เลยทันทีเมื่อเราไป shoot หน้าป้อมนะครับ เป็นเวลา 30 วิ คือทุกคนฆ่าได้เนี่ย พยายามอย่าเพิ่งบวกนะครับ ให้รีบไป shoot กันก่อนเลย แล้วคุณจะบวกอะไรหลังจากนั้นก็แล้วแต่นะครับ และยิ่งถ้าเป็น ฝั่งตรงข้ามที่ลัด Thunder ได้นะ พยายามให้รีบไป shoot ก่อนนะครับ อย่าให้เขาฆ่าได้เด็ดขาด เพราะว่าถ้า shoot ได้แค่คนสองคนน่ะ ผมเชื่อว่ายังไงก็แพ้ ไม่น่าตามทันฝั่งที่เขาเกมนำมาทั้งเกมได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ที่อธิบายถึงไทม์มิ่งการเกิดของตัวละคร ของโปเกมอนแต่ละตัวหรือ monster แต่ละตัวนะครับ ว่าควรเอาตอนไหนอะไรยังไง หรือว่าเดินเกมอย่างไรให้ มีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วหรือไม่รู้แล้วก็ฝากไว้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ส่วนคลิปต่อไป ถ้าผมมีโอกาสก็ผมก็จะมาทำเกี่ยวกับไทม์มิ่งของการเดินเกมของป่านะครับ เพราะว่าคลิปนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเลนกลาง เลนที่ป่าจะต้องเล่นเลยนะครับ เราพูดถึงเลนข้างเดียวเลยนะครับ ก็หวังจะว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวอะไรหรือว่าเล่นตัวไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ